ลูกค้าบอกว่าสนใจกางเกงชั้นในไร้ขอบสั่งซื้ออย่างไรนะคะ ให้กดไปที่รูปนะคะ จะมีช่องทางการบอกอยู่ให้ไปที่ปัญหา108การเลือกชุดชั้นในนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะตอบให้นะคะ สนใจไซส์ไหนไซส์อะไรสีอะไรก็ทักมาคุยกันได้เนาะ แล้วก็หนูจะมาบอกประโยชน์ค่ะว่ากางเกงชั้นในรุ่นนี้ค่ะเขาจะเป็นไร้ขอบใช่ไหม ซึ่งปัญหาที่เขาจะตอบโจทย์อย่างดีที่สุดคือเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปใส่กับพวกชุดรัดรูปกางเกงรัดรูปต่างๆ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่แล้วมันจะไม่เห็นขอบ เวลาเราใส่มันจะไม่มีขอบเลยนะคะ และรุ่นนี้มันจะช่วยเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ และก็รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่เหมือนเวลาที่เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เรานั่งบ่อยๆ นั่งขับรถทั้งวันเลยวันนี้นั่งเย็บผ้าทั้งวันเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าวันนี้นั่งไลฟ์สดทั้งวันเลยแล้วเราปัญหาที่เราเจอคือเราจะเจ็บกางเกงในมีขอบมันจะเจ็บ แต่ตัวนี้จะไม่มีขอบเวลาที่เราใส่มันจะไม่มีปัญหาตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็กดไปที่เพจปัญหา108ได้เลยตรงหน้ารูปเลยนะคะ